สวัสดีครับวันนี้พบกับชายอิสระบ่าวอุบลครับ วันนี้ผมก็จะมา นำเสนอรางครับชุดรางชุดบน รางอลูมิเนียมนะครับพร้อมปีกโรลเลอร์นะครับลูก จะมีปีกโรลเลอร์ ตัวนี้จะเป็นปีก 45 เซนนะครับ ปีกยาว 45 เซนนะครับสามารถเสริมยางได้เพิ่มอีก1เส้นนะครับตรงนี้ ถ้าใคร อยากจะ ชอบความแรงนะครับเสริมยางอีก1เส้น ชุดนี้นะครับก็จะมีขาท่อให้ แล้วก็ไกบวกเซฟ รางตัวนี้เป็นรางสี่เหลี่ยมยาว 1.20 เมตรนะครับอโนไดสีมานะครับเราจะมีสีดำ สีทองสีไทเทเนียมนะครับ รางตัวนี้ช่วงชักอยู่ที่ประมาณ70กว่าๆครับ70รางนี้จะเป็นรางเหลี่ยมนะครับมีรูข้างในตรงกลาง10 มิลรางตัวนี้มีความกว้างอยู่ที่25ไม่ใช่ครับมีความสูงอยู่ที่25 มิล กว้างที่22 มิลนะครับ เราก็จะ เว้าทรงเว้า ตรงกลางของร่องเหลี่ยมตรงนี้เข้าไป เพื่อเสริมความแข็งแรงแล้วก็ลดน้ำหนักในตัวนะครับ รางของผมนี้จะใช้อลูมิเนียมเกรดแข็งนะครับ ผลิตออกมานะครับ แล้วก็ รางจะมีการ ลดน้ำหนัก ปลายรางแล้วก็เข้ามา หา จากปีกตรงนี้ แล้วก็เข้ามาอีกประมาณ30 เซน เพื่อลดน้ำหนักให้มากที่สุดแล้วก็ จะให้รางมันเบาที่สุดนะครับ รางชุดนี้ก็จะหนักอยู่ประมาณ น่าจะประมาณกิโลกว่าๆครับไม่หนักเท่าไหร่ เทียบกับ หลายเจ้าที่ผมได้สัมผัสมาไม่ค่อยหนัก รางชุดนี้นะครับจะอยู่ที่ ราคา 1,990 บาทนะครับ ได้หมดนี่เลย นะครับ ได้ตามภาพเลยครับได้ทั้งหมดเลย 1,990 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ 092 762 0023 นะครับโทรมาสั่งกันได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าใครไม่พร้อมที่จะจ่ายเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับ หรือใครจะทักข้อความมาทาง Facebook ก็ได้นะครับชัยอิสระบ่าวอุบลแล้วก็ เพจไกปืนยิงปลาไทยแลนด์นะครับ ของค่าย F-MAN นะครับตัวนี้ เป็นค่ายของผมเองนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ